ร้านค้าไหนที่อยากมีหน้าจอที่ สอง สวยๆสำหรับเป็นหน้าจอฝั่งลูกค้าแบบนี้ วันนี้ POSPOS มีเคล็ดลับมาฝาก ร้านค้าสามารถใช้เครื่องแท็บเล็ตหรือเครื่อง iPad ที่ร้านมีอยู่แล้วนำมาเชื่อมต่อเป็นหน้าจอที่ สอง ฝั่งลูกค้าได้เลย เพียงร้านค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน POSPOS Extra เข้ามาไว้ที่เครื่อง เลือกเมนูหน้าจอลูกค้า กดที่การตั้งค่าใน POSPOS Extra เลือกรูปแบนเนอร์จะเห็นว่ามีทั้งช่องวิดีโอโปรโมชั่นและวิดีโอภาพพักหน้าจอสำหรับร้านค้า ร้านค้าก็จะสามารถนำวิดีโอโปรโมชั่นและวิดีโอภาพพักหน้าจอที่ร้านมีอยู่แล้วนำมาใส่ได้เลย แอบกระซิบวิดีโอจะมี สอง ขนาดนะ คือวิดีโอแนวตั้งสำหรับแสดงโปรโมชั่นต่างๆ ส่วนวิดีโอแนวนอนสำหรับเป็นภาพพักหน้าจอ และทั้งสองวิดีโอสามารถใส่เสียงได้ด้วยนะ ไปลองฟังเสียงในขณะใช้งานกันเลย เพียงเท่านี้ร้านค้าก็จะสามารถมีหน้าจอที่ สอง ฝั่งลูกค้าแสดงโปรโมชั่นต่างๆ และภาพพักหน้าจอสวยๆ แบบนี้แล้วนะ ส่วนการตั้งค่าฝั่งหน้าจอลูกค้าให้ใช้งานร่วมกับระบบ POSPOS สามารถดูที่ลิงก์วิดีโอที่แปะไว้หน้าจอนี้ได้เลย และสุดท้ายร้านค้าไหนมีคำถามหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ